ขออนุญาตอาราธนาธรรมค่ะ
สวดมนต์ไหว้พระอะไรเรียบร้อยหมดแล้วมั้ง
ขออนุญาตอาราธนาธรรมค่ะ
อาราธนา อะไรนะ
อาราธนาธรรมเจ้าค่ะ
อาราธนาธรรมคือนั่งความสงบ หลวงปู่ไม่ให้พูดมาก ถ้าสงบแล้วก็ธรรมะก็มาถ้าเสียงวุ่นวายธรรมะก็ป่าแล้ว
ไม่ต้องสวด
เอาความสงบเป็นการอาราธนา รู้จักความสงบไหม สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี บางทีอาราธนาเราก็ไป โอมมาจ้าโลไปทางโน้นแล้ว มันเป็นขาดจากเสียงมคธะไปแล้ว
เจ้าค่ะ
ไปสารพันยะมันก็สนุกสนานไปทางโน้นอีกแล้ว มันขาดจาก มคธะภาษามคธะคือภาษามคตเนี่ย ต้องพูดอย่างภาษามคตเนี่ย ไม่อาราธนาก็พูดได้หลวงปู่ ถ้าอาราธนาเรามันกลัวเสียง ฮะ ถ้าเป็นไก่ป่าอยู่สัตว์อยู่ป่ามันกลัวเสียงมันหาอยู่หากินด้วยความระมัดระวังพระสงฆ์จะไปเทศก็เทศด้วยความระมัดระวังนะ แสดงธรรมด้วยความระมัดระวังไม่ระมัดระวังก็ เขาจับไป ฆ่าหมดแหละ ฮะ ไก่ป่ามันคุ้นเคยกับญาติโยมมันคือเขาจับไปฆ่าง่ายๆถ้ามันอยู่ในป่ามันก็จับไปยากเลย พระเข้าบ้านแล้วฮะ เขาพูดบ่อยๆเขาเทศบ่อยๆธรรมะหมดไปแล้วก็เขาเอาไปใช้หมดแล้ว ไม่ยินหรือ ไม่ออกเทศแต่ยินกว่าหลวงปู่เทศตัวหลวงปู่เทศเมื่อตลอดพรรษาไม่ได้ยินเลยแต่ญาติโยมหลวงพี่หลวงพ่อ ไม่มีใครดูแลโรงงาน ไม่มีใครดูแลโรงงานหลวงพ่อ ออกพรรษามาไปจ่อย นั่นรู้จักไหมล่ะไปจ่อย เขาบาดไปเห็นนั่งไกลเราเด้อว่าตัว พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยแสดงธรรมเทศกาลเข้าพรรษาหนักๆเนี่ย นั่นแหละเพราะอะไรล่ะเพราะความนี่แหละ มีแต่เสียงพูดไม่เสียงคุยไม่ทำเอา ถ้าเราหิวอาหารนะโยมโยมหิวอาหารก็รับประทานนะรับประทานอาหารนะโยม รับประทานก็อิ่มมีแต่บ่นอยากหิวข้าวอยากหิวข้าว อยากได้บุญอยากได้บุญบอกเท่าไหร่ไม่ทำจะได้ไหมล่ะ ฮะ มาลงไปหลวงปู่นิมนต์หลวงปู่มาบอกคำบุญไม่ใช่หรือมาเทศก็ไปว่าเททิ้งดิ เทสะไปว่าเททิ้งดิพูดแล้วก็ทิ้งพูดแล้วก็ทิ้งนั่นไม่ไปทำเอาดิ ให้ไปทำเอาเคยเตือนทุกครั้งทุกครั้งดูลมหายใจเข้าออกดูลมหายใจเข้าออกนั่งตัวตรงๆมือซ้ายวางบนตักมือขวาทับมือซ้ายหลับตาเบาๆปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างเรานั่งดูบุญ เอาดูดูสิ เวลาจำกัด พูดไปตามหน้าที่ตามคำอาราธนานิมนต์หลวงปู่มา พาญาติโยมทำบุญ นี่ เมื่อเช้าเนี่ยก็ทำแล้วได้ทั้งทำบุญได้ทั้งทำทาน เมื่อเช้านี่ ข้างก่อนหลวงปู่ติดธุระไม่ได้มาฉันเช้าก็เลย การให้โอวาทธรรมก็เลยไม่ได้มาก็เลย มาครั้งนี้ นะ <coughs> ปีที่แล้ว ผู้ที่ พาหลวงปู่เจ้าหน้าที่พาขึ้นมาบอกปีที่แล้วคิดว่าหลวงปู่จะไม่รอดเลย เห็นว่าปีนี้ดีขึ้นว่านะไม่รู้ว่ายกจอปอปั้นหลวงปู่หรืออะไรก็ไม่แน่นะ <laughs> เห็นว่าหลวงปู่ดีขึ้นแล้วแข็งแรงขึ้นแล้วว่างั้นนะแข็งแรงไม่แข็งแรงก็ แล้วแต่โยมจะว่าเองแหละ <coughs> ว่าแข็งแรงก็แข็งแรง <coughs> เพราะนั้นการทำบุญ มันเป็นของเบา การทำบาปมันเป็นของหนักมันของยุ่ง ได้ยินแต่ทางอีสานพูดอยู่เมื่อเช้านี่ ญาติโยมว่าไปทำบุญไปทำบุญไปทำหรือไปเอา ไปให้ทำบุญหรือไปเอาบุญ มันมีสองคำ ถ้าไปทำบุญ ก็ไปปินโตเต็มกับปินโตเป่า ถ้าไปเอาบุญไปปินโตเป่ากลับบ้านปินโตเต็ม นั่นภาษาชาวบ้านถ้าเอาธรรมของพระเจ้าไปว่าไปเอาบาปไปของไหนมันหนักก็บาปทั้งนั้น หนักกายอยู่ได้หนักใจอยู่ยากเห็นไหมล่ะมันหนักตั้งใจนะ ข้าวน้ำโภชนาอาหารออกจาก ปากพระสงฆ์เยอะๆถ้าโยมจะกลับก่อนหลวงปู่ขอกลับก่อนนะครับ เอาทานข้าวหรือยังไม่มีอาหารครับนั่นเห็นไหมล่ะ หลวงปู่ผู้เป็นประชาติเป็นเจ้าวาด ก็หัวจะมุดลงดินนั่นละอายโยม อาหารเยอะแยะมันไปที่ไหนหมด จะไป เทศให้ญาติโยมฟังก็เทศจบไปแล้วเนี่ยนะถึงจะกลับบ้านแล้วยังไม่มีอาหารทาน <laughs> มันไปที่ไหนอาหาร มันถูกไหมล่ะไปเอาบุญหรือไปทำบุญอ่ะ คนเราเราไม่เสียสละไม่เข้าใจคำว่าบุญบุญ บุญคือความสงบเห็นไหม บาปคือความเดือดร้อนวุ่นวายอะไรที่เทียบให้ฟังแล้วเคยเทียบให้ฟังมาข้างไหนก็เทียบบอกให้ฟังไปแล้วรักกับโลกขึ้นมานรก อยากเห็นสวรรค์คือดูลมหายใจเข้าออก เห็นสวรรค์ก็เห็นบุญละ นั่น ถ้าเราไม่ดูจะเห็นไหมล่ะฮะ ย้ำแล้วย้ำอีกข้างไหนก็จุดนี้ปฏิบัติก็ปฏิบัติอยู่ที่ใจ ใจเป็นตัวของเราสังขารร่างกายของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ของคุณพ่อคุณแม่ ทำไมไปเลี้ยงดีแท้ ฮะ แรงปกป้องปกปักรักษาพระพุทธเจ้าเปิดเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เหรอ พระพุทธเจ้าแสดงทำให้เห็นมา2 ปีเรียกว่าโควิดโควิดเห็นไหมตายเท่าไหร่แล้ว ในโลกนี่ตายเท่าไหร่ ปกปิดได้ไหมป้องกันได้ไหม แต่ว่าทุกวัดนี่ยังป้องกันอยู่ นั่น เขา สร้างโรงงานมา ให้คนโง่เขา ไปเอาของมาป้องกัน ป้องกันเอาไว้ป้องกันเอาไว้ ไม่รู้อะไรละหลวงปู่จำไม่ได้หรอกเครื่องปิดจมูกอ่ะ พระเจ้าให้เปิดให้หายใจจะไปปิดได้ยังไง ทำให้ลูกๆหลานๆใจดำอำมหิตแล้วเพราะได้ปิดหน้าปิดตาเราไป วิ่งขโมยกันวิ่งของกันเอาโน่นเอานี่ปล้นกันเพราะอะไร นั่นใจดาบใจหยาบใจหนาแล้ว ก็เพราะนี่แหละปิดหน้าปิดตาเราอยากเอาอะไรก็เอาไป พระพุทธเจ้าให้เปิดดู นั่น เปิดดูมรกเปิดดูสวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจ ไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนให้ไปดูสวรรค์นรกเวลาตายแล้วนะ สอนให้ดูปัจจุบันถ้ารู้ปัจจุบันก็รู้ปัจจุบันก็เห็นปัจจุบัน ไม่ดูไม่รู้ไม่เห็น แต่ว่ายังไงเรา ในวัดทำบุญเราจะทำบุญหรือเปล่าถามใจของเราดูซิไม่ต้องไปถามพระพุทธเจ้าที่ไหนแล้วพระพุทธเจ้าอยู่ในหัวใจ พุทธะแปลว่าผู้รู้ จะให้รู้บาปก็รู้บุญ ถ้าเรื่องของร่างกายมันเป็นบาป นั่นก็ได้จากร่างกายจริงอยู่แต่ให้พอดีทุกวันนี้มันเกินพอดีนะ ออกตนญาติโยมลูกหลานจึงน่าละอายทุกวันนี้ ขนคิ้วดีๆก็ไม่เอาแต่งใหม่เล็บดีๆก็ไม่เอาแต่งใหม่ อะไรต่ออะไรมีปรุงแต่งใหม่หมดปรุงแต่งใหม่หมดนั่น เห็นฟ้องร้องกันเรื่องเข้าศัลยกรรม เข้าร้านศัลยกรรมแต่งให้เป็นอย่างโน้นแต่งให้เป็นอย่างนี้ให้ยาสลบไม่กลับคืนมาก็ฟ้องร้องกันใช่ไหมเรา ฮะเพราะความทะเยอทะยานไปกับร่างกายของบูดของเน่าใช่ไหมของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ของคุณพ่อคุณแม่เกิดแล้วแก่เจ็บตายของเราคือใจ นั่นปุญญานิปรโลกตมิงใจพาไปล่ะ ไปสู่บุญ บาปก็ใจพาไป ใจทุกดวงประภัสลังจิตตังเคยพูดให้ฟังธรรมชาติใจของเราไม่มีร่างกายมันใส มันไปมีร่างกายมันก็เป็นของ วุ่นวายแล้ววะนี่พลาหาเวปัญจขันธาขันธ์ห้าเป็นพละอันหนัก เข้าใจไหมขันธ์ห้าคืออะไรดินน้ำลมไฟ ตัวขันธ์ห้าตัวจึงบริบูรณ์ก็มีธาตุใจผู้รู้ได้จึงครบบริบูรณ์นะ มันไม่เป็นภาระอันหนักหนักหรือเบาก็รู้อยู่แก่ใจนะถ้าคนมีปัญญาถ้าไม่มีปัญญาก็คุกคีอยู่กับของบูดของเน่านั่นแหละ หลงตนว่าแก่เหลียวแลว่าคน รูปตนเหมือนผียินดีสิ่งใดภายในเหม็นหนักหลงรักจกกอดตาบอดเป็นบ้าใจกล้าความรัก ทำไมไม่รักศีลธรรม ฮะ รักศีลธรรมทำไงก็พาดูแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม สอนเท่าไหร่ก็สอนคำเดิมพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ก็ได้ตรัสรู้เพราะดูลมหายใจเข้าออกอานาปานุสตินั่น ในตู้พระไตรปิฎกเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าท่องเอาเท่าไหร่ก็ได้หมดนั่นแหละแต่ว่าทำได้ไหม ทำสมาธิได้ไหมแค่นั้นเราไม่ได้สวดได้เรียนเราเอาคำของพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ไม่ได้ท่องพระไตรปิฎก ท่องสัจจะคำเดียวที่ปฏิบัติมา6 ปีไม่เคยตั้งสัจจะเอาครั้งนี้เราต้องตั้งสัจจะ ไปเสี่ยงถาดแล้วว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านั่น ถ้าได้เป็นพระเจ้าเราจะนั่งอยู่ที่นี่ไม่หนีไปไหนอยู่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ฟังประเทศไทยบางคนไปจำพรรษาอยู่ประเทศอินเดียนั่น สถานที่พระพุทธเจ้านั่ง พระแท่นวัดจระอาดคือสถานที่นั่งของผู้ใจเพชรของคนใจเพชร ใจธรรมดาตัดไม่ขาดตัดกิเลสฮะ ไปนั่งอยู่รักโลภก็เหมือนเดิม ไปนั่งอยู่กี่ปีกี่เดือนก็รักกับโลภก็ยังเต็มหัวใจอยู่ ว่ายังไงล่ะมีแต่มรดกเผาหัวใจอยู่นั่นไปไปมากับสวรรค์เข้าไปอยู่ในหัวใจไม่ได้แล้ว เวลาเสียชีวิตตามที่ เจตนาไว้ได้ดูไหมตั้งใจว่าจะมาดูบุญมาทำบุญ เจ้ากรรมนายเวรเขารออยู่ที่ทางไปสวรรค์ทางไปมรกนะ คุณตาคุณยายกลับมาแล้วหรือ นั่นเอาตั้งใจว่าจะไปทำบุญดูสวรรค์นิพพานเคยดูไหม ตอบไม่ได้ ถ้าคนที่เคยมาปฏิบัติฉันดูทุกวันฉันฟังเทศฟังธรรมทุกวันศีลวันพระทุกวันอาทิตย์ทุกวันแล้วก็ว่าไปถ้าเคยดูเคยรู้ก็เห็นไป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  ที่เคยเห็นตรงไหนก็ไปเลย ถ้าไม่เคยเห็นก็ตอบไม่ได้เอาคุณตาคุณยายไม่เคยดูเคยรู้เคยเห็นหรือทำไมตอบไม่ได้มาจากที่ไหน นั่นมาจากไหนล่ะเมืองรักกับโลกกับนรกทั้งนั้นไปจากเมืองนรกไปลงไปนรกอีกเกิดแก่เจ็บตายเกิดแก่เจ็บตายจำได้ไหม กว่าจะได้เผาเวียนกี่ครั้งล่ะ ฮะเป็นศพแท้ๆเวียนกี่ครั้งหามไปจนวนวัฏฏะวนวนเกิดวนแก่วนเจ็บวนตายวนเกิดวนแก่วนเจ็บวนตาย ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์นับไปถ้วน ถ้าดูใจนะถ้าไม่ดูใจนับไปได้หรอก มีแต่หลงบูดหลง มีแต่หลงของบูดของเน่าจนงมงายของบูดของเน่าจนหามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ นั่น เพราะความเชื่อแบบงมงายนี่ เราเป็นชาวไทยชาวพุทธแน่นหนักเด้พ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะสถานที่ของพวกเราอยู่นี่ นั่นมีธาตุรูปเดียว นั่งเข้าสมาธิไปนิพพานเลย เห็นไหมล่ะ ท่านพ่อลีท่านพ่อลีนั่น เราจึงได้สืบสานถ่ายทอดมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานก็ทำตามแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์บ้างสิ ทำไมท่านกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเราจะทำอะไรนั่งนิดเดียวน้อยก็ไม่ได้ มันเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บแข้งเจ็บขา ยังไม่ได้นั่งยังกลัวเจ็บแล้วโอ้ยังกลัวตายแล้วปิดหน้าปิดตาก็กลัวตายทั้งนั้นนะ กลัวเท่าไหร่มันก็ตายอยู่เหมือนเดิมเพราะหน้าที่ของเราพูดทำไมหรอชราธัมโมเมจรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา พยาธิธัมโมเมพยาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ความตายของเรามันเที่ยงแล้วมันเที่ยงแล้วหรือพูดเล่นเราไม่เข้าถึงใจหรือ ถ้าเข้าถึงใจเราไม่ได้ประมาทหรอกนั่งไปเถอะทำไปเถอะ ดูลมหายใจเข้าออกไม่ได้ซื้อสักบาทอาหารใจอ่ะ ซื้อตรงไหนเอ้าแบกหามตรงไหนหนักตรงไหน ฮะ เอามากำหนดดูแค่นั้นทำไมดูไม่ได้หรอ ฮะแต่งผมแต่งขนแต่งเล็บแต่งหนังฟันแต่งหนัง อะไรจะสกปรกเท่าคนไม่มีแล้ว เรากำหนดดูนะตั้งแต่วันเกิดมาผมเราไม่ตัดเล็บเราไม่ตัดอะไรก็ไม่ปล่อยตามธรรมชาติลองดูมันจะน่าดูไหม คิดแล้วไก่มันยังงามกว่าคนเนี่ย กำหนดดูนะตั้งแต่วันเกิดมา มันจะเป็นอะไรต่ออะไรลูกเล็บมือมันจะถึงไหนแล้ว ฮะ เล็บไก่เขายังไม่เท่าไหร่นะเขาขวดยามันก็สั้นไปเองแต่เราแล้วมันจึงมาตกปรุงแต่งตัดแปลงอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าปล่อยให้ตั้งแต่วันเกิดมามันจะเป็นยังไง ฮะอะไรจะยิ่งสกปรกยิ่งสกปรกกว่าคนแล้วไม่มีแล้ว บูดเน่าเหม็นสาบเหม็นสางก็คนล่ะ ถ้าไป พูดด้วยลูกๆหลานๆหรือคนอื่นพูดว่าโอ้ยเหม็นตาเหม็นใจเลยโอ้ยยายจังเหม็นแต่น้อ โมโหโทโสให้กันให้เขาแล้วไปด่าเขาแล้วฟ้องร้องกันถือว่าประมาทเลย ถ้าเราบอกยอมจำนนจะลูกหลานพูดถูกแล้ว อาจารย์เหม็นบูดเหม็นสาบจริงๆนั่นแหละหลานยกมือใส่หัวสาธุเอาไม่มีปัญหา โอ้มึงประมาทกูเหรอนั่นมีปัญหาหาเรื่องยุ่งแล้วใช่ไหม เขาพูดความจริงไม่ยอมเอา น้ำหอมมันลูกหลานซื้อมาให้มันราคาเท่าไหร่มันจะว่าเราเหม็นสาบเหม็นสางน้ำหอมมันหอมแต่คนมันหอมไหมเรา แล้วหมดลมหายใจเขาออกด้วยเข้าเหบไม่ถึงชั่วโมงแล้ว ถ้าไม่มีเครื่องป้องกันเราโอ้ยเหม็นอะไรก็สู้เหม็นคนไม่ได้แล้ว ไม่กำหนดดู ผลสุดท้ายก็ยุ่งนั่นแหละคนเราชอบยุ่งเพราะเราไม่ดูใจ อยากให้ดูใจใจเป็นตัวของเรา เราได้ทำแล้ว พญายมพบาลที่ไหนกี่รูปกี่คนมาเฝ้าทางไปสวรรค์นิพพานอยู่นั่นไปนรกอยู่นั่นเราก็เถียงได้ เพราะเราทำทุกวันทุกวันนั่นแหละคำว่าปัจจตังรู้จำเพาะตน ผู้ดูรู้เองเห็นเอง ผู้มาทำบุญรู้เองเห็นเองว่าเรามาทำบุญหรือมาทำบาปถามใจเรา ปัจจตังรู้จำเพาะตนนั่น ถ้าเราไม่ถามไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้แล้ว หลงโง่งมแจเลี้ยวแลว่าคนอยู่นั่นแหละ ไม่อยากให้แก่ไม่อยากให้เป็นอย่างโน้นไม่อยากให้เป็นอย่างนี้โรงพยาบาล สร้างมากี่ชั้นกี่ชั้นก็เหมือนเดิมนะป้องกันแก่เจ็บตายไม่ได้นะ ป้องกันได้คือของพระพุทธเจ้าเอาพิจารณาดูนะ ถ้ารักษาได้หรอไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายหรือไม่เชื่อหรือจะเชื่ออะไรเราไม่เคยดูใจอ่ะ อยากเชื่อก็ดูใจเขาไปดูสิถามใจเขาไปของเราดูสิมาเกิดมากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กันแล้ว แล้วเอาแต่ความสบายนั่งสมาธิมีแต่ความสบายโอ้ยเวลาพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้อยู่ในป่าได้ลงกี่ปี6 ปีนู่นเห็นไหมง่ายไหม เวลาพระพุทธเจ้าได้อธิษฐานจิตใจตั้งสัจจะมีใครไปบอกพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ปัจจตังรู้จำเพาะตนนั่น ผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเอง พระพุทธเจ้าก็รู้ภาระจิตใจของพระพุทธเจ้าจะเหมือนกัน นะว่าจิตของเราครั้งนี้ไม่เหมือนที่ผ่านๆมาที่ผ่านๆมายังมีอะไรแขวนอยู่ในหัวใจข้องใจอยู่ นั่นครั้งนี้ไม่มีอะไรแขวนว่างไปหมดสว่างไสวไปหมดแล้ว จึงได้มีแสดงอภินิหารออกมาเป็นรูปเป็นกายของพระเจ้าเป็นแสดงรัศมีออกมาแสงสว่างไปหมด แสงสว่างแห่งการได้ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า นั่นแหละความสว่างในใจของพระพุทธเจ้าก็เป็นแม้แสดงออกทางอภินิหารทางสังขารร่างกายก็เกิดขึ้นให้ ผู้คนสัตว์โลกได้ดูได้ เห็นได้ชมอะไรก็สว่างไสวงามไปหมด นั่นแหละคำว่าผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองอยากให้ออกตนญาติโยม เน้นหนักภาคเข้าพรรษา เน้นหนักภาคปฏิบัติทำยังไงจึงจะได้เต้นหนักหลวงปู่ อยาก ให้ปฏิบัติได้ดูบุญบ่อยๆเราต้องมีสัจจะเหมือนพระพุทธเจ้า ในวันนี้วันพระนะเราจะไปวัด จะถือสัจจะคำเดียวคือไม่พูด ถ้าไม่พูดเราทำอะไรพูดกับพระพุทธเจ้าดูลมเข้าลมออก นั่นถ้าเราไม่ตั้งสัจจะก็ไปหาหมู่หาพวกไปคุยเรื่องโน่นไปคุยเรื่องนี้ไปพูดเรื่องรักเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงเรื่องร่ำเรื่องมีเรื่องร่ำเรื่องรวยเรื่องสวยเรื่องงามเรื่องอะไรยุ่งไปหมดเห็นไหมล่ะถูกไหมคนเราชอบยุ่ง ไหนคำพูดลูกหลานบอกว่าไปวัดทำบุญไปรับทำบุญถือศีล ไม่เล็กอายแก่ไก่โกหกคนอื่นโกหกได้โกหกใจของเราโกหกไม่ได้นะ มาไปทำบุญก็ทำรู้ทำบุญสิบุญอาหารใจก็บอกนะเมื่อกี้ใช่ไหม ในตัวของเรารูปธรรมนามธรรมนามธรรมคือใจรูปธรรมคือกายกายเป็นของคุณพ่อคุณแม่ มีคุณแม่คนเดียวไม่ได้ร่างกายมีคุณพ่อคนเดียวไม่ได้ร่างกายเพียงแต่ว่าของมรดกของคุณพ่อคุณแม่ตัวของเราคือใจทำไมไม่ดูเราใจเกิดมาทำไมไม่ดูเรา จะไปยังไงมายังไงรู้หมดถ้าเราดูนะ ให้พยายามเน้นหนักจุดนี้ในเทศกาลนี่เข้าพรรษามากี่เดือนเกือบจะเป็นเดือนแล้วเนี่ย ได้อะไรแล้ว ฮะเดี๋ยวก็ออกพรรษาอีกอดเหล้าเข้าพรรษา แล้วอดสร้างบาปเข้าพรรษาก็ว่าไปสิ ไม่สร้างรักโลภไม่สร้างเกิดขึ้นในใจพยายามตัดออกไปตัดออกไป ถ้าจำไม่ได้เขาไม่เข้าใจจริงๆก็คือธรรมะอันละเอียดของพระเจ้านะ จงหาความมีออกจากใจ รู้จักไหมใจมันมีอะไรฮะ ถามใจของเรานั่นแหละเรามีอะไรวันนี้วันเรามาทำบุญหรือเปล่านั่น ด้วยอำนาจบุญกุศลของคนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ในอัตราอาราธนาหลวงปู่หลวงพ่อมาให้โอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าเท่าที่ได้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้ามา ทำยังไงดูยังไงรู้ยังไงเห็นยังไงก็มาแนะนำสั่งสอนออกตนญาติโยมลูกหลาน นำไปใคร่ควรพิจารณาแล้วตั้งอกตั้งใจปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเราปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าขอให้ออกตนญาติโยมลูกหลานจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด